สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในรายวิชา สุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับคุณครู Punnapohn Wuttiwai เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ สุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สุขบัญญัติข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาท นักเรียนลองดูในภาพสิคะ ว่าเด็กสองคนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ ถูกต้องค่ะ เด็กสองคนนี้กำลังข้ามถนนที่ทางม้าลายและเราจะต้องมองรถให้ดีก่อนข้ามถนน เพราะถ้าเราข้ามถนนโดยที่ไม่มองซ้ายไม่มองขวา ก็อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะ การป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาทก็คือ ป้องกันการบาดเจ็บ ความพิการและเสียชีวิต อย่างเช่นเมื่อกี้เห็นไหมคะ เวลาที่เราข้ามถนนก็จะต้องข้ามตรงทางม้าลาย หรือถ้ามีสะพานลอย เราก็จะต้องข้ามที่สะพานลอยค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็จะยังเป็นการป้องกันภัยที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านและสังคม ก็อย่างเช่น ถ้าเราทำไมคะออกไปข้างนอก บังเอิญเราดันเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้ แล้วไฟอาจจะลัดวงจรทำให้เกิดไฟไหม้ได้ นอกจากจะเกิดความเสียหายต่อเราแล้ว บางครั้งก็ยังจะไปเกิดความเสียหายต่อเพื่อนบ้านด้วย เกิดความเสียหายต่อสังคมด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี นักเรียนลองดูในภาพสิคะว่าบุคคลในภาพกำลังทำอะไรกันอยู่ ในภาพบอกว่าเอ้าซ้อมกันพวกเรา ดูสิคะในภาพเขากำลังทำอะไรกัน กำลังซ้อมกีฬาฟุตบอลกันอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็จะมีประโยชน์ อย่างเช่น การออกกำลังกายก็จะทำให้สุขภาพของเราเป็นยังไงคะ สุขภาพของเราแข็งแรง ป้องกันการเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ หรือการไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย เราก็จะไปตรวจเพื่อที่จะได้ดูว่าร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงและเจริญเติบโตสมวัยมีรูปร่างสมส่วนหรือไม่ อย่างเช่น คุณครูเคยพบนะคะ มีเด็กคนหนึ่งไปพบแพทย์ พอหลังจากที่ไปพบแพทย์แล้วก็ได้ทราบว่ากระดูกสันหลังของเขานั้นงอ แต่ถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเด็กคนนั้นกระดูกสันหลังงอ นอกจากที่เขาจะไปพบแพทย์เท่านั้นเขาถึงจะทราบได้ ดังนั้นการที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์แก่ตัวเราเอง เพื่อที่เราเป็นโรคอะไร เราจะได้รักษาได้ในทันท่วงทีนั่นเองค่ะ 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ อย่างเช่นในภาพ บุคคลในภาพกำลังทำอะไรกันอยู่คะ กำลังมองอะไรอยู่บางอย่างแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าตลกจัง เห็นไหมคะ นี่ก็คือการทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอนั่นเองค่ะ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอเนี่ย ก็จะทำให้ทำไมคะ เวลาที่มีคนพบเห็นเรา ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็น เพราะว่าใครมองเราแล้วก็รู้สึกสบายตาสบายใจ เพราะว่าเราเนี่ยมีความสุขสดใสไม่เป็นทุกข์ แล้วก็สุขภาพร่างกายดี สุขภาพจิตใจดี นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะทำให้เราไม่แก่เร็ว แล้วก็ไม่ทำให้เราเป็นโรคเครียดด้วยค่ะ เรามาถึงสุขบัญญัติแห่งชาติข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อที่ 10 มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมนั่นเองค่ะ อย่างเช่นในภาพมีเด็กกำลังทำอะไรอยู่คะ มีเด็กกำลังทิ้งขยะลงถังขยะนั่นเองค่ะ การที่เรามีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสังคม ก็จะช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลดมลภาวะสิ่งแวดล้อม บ้านและชุมชนน่าอยู่ อย่างเช่น เราเนี่ยไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ เราไม่เผาขยะ เพราะการเผาขยะเนี่ยก็ทำให้เกิดทำไมคะ ควันและกลิ่นเหม็น ทำลายสุขภาพด้วย นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังจะต้องทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง อย่างเช่น เรามาโรงเรียน โรงเรียนก็ถือว่าเป็นสังคมหนึ่งสังคมของเรา เราก็จะต้องช่วยกันรักษาความสะอาด อย่างเช่นการทิ้งขยะให้ลงถังขยะนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนสุขบัญญัติแห่งชาติไปครบทั้งหมด 10 ข้อแล้วนะคะ หลังจากที่เราเรียนทั้งหมดครบ 10 ข้อแล้ว คุณครูจะมีการทดสอบหลังเรียน โดยที่จะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามทั้งหมด 10 ข้อ คุณครูขอให้นักเรียนโชคดีทำได้ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ